นโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตว์นโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธสัตว์นโมตัสสะพระวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัตว์มาตาวปาลิโตสันเต มานะวะัตเถปะละมัติโนนามิโนเทวะสังเคหิตมานคาตังณนะมามิณนะมาสามิมาตาวปาลิโตสันเตมานะวะัตเถปะละมัติโนนามิโนเทวะสังเคหิต มานะคาตังณนะมามิณนะมาสามิมาตาวปาลิโตสันเตมานะวะัตเถปะละมัทติโนนามิโนเทวะสังเคหิตมานะคาตังณนะมามิณนะมาสามิ มาตาวปาลิโตสันเตมานณวะเัเถปะละมัติโนนามิโนเทวะสังเคหิมานะคาตังณนะมามิณนะมาะสามิมาตาวปาลิโตสันเตมานะวะเัเถปะละมัติโน นามิโนเทวะสังเคหิตมานะคาตังณนะมามิณนะมาสามิมาตาวปาลิโตสันเตมาณะวะัตเถปะละมัติโนนามิโนเทวะสังเคหิตมานะคาตังณนะมามิ นะสามิมาตาวปาลิโตสันเตมาณวเัเถปะละมัติโนนามิโนเทวสังเคหิตมาณคา,าตังนาม,ามินะสามิมาตาวปาลิโตสันเต มานะวะเัเถปะละมัติโนนามิโนเทวะสังเคหิมานะคาตังนะมามิณนะมาสามิ